ในช่วงเวลาที่ผ่านมาข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศก็คือกรณีที่กองทัพเรือไทยเดินหน้าสานต่อโครงการจัดสร้างเรือดำน้ำที่ได้ทำสัญญากับประเทศจีนไว้ โดยเรือดำน้ำลำนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทหารและยุทธศาสตร์ความมั่นคงทางทะเลระหว่างไทยกับจีน ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งกระแสเห็นด้วยและคัดค้านอย่างกว้างขวาง การสร้างเรือดำน้ำสำหรับประเทศไทยไม่ใช่เรื่องใหม่เสียทีเดียว เพราะในอดีตย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำประจำการอยู่จริงและยังเป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีเรือดำน้ำใช้ เพียงแต่ในเวลาต่อมาเรือเหล่านั้นหมดอายุการใช้งานและถูกปลดประจำการไป จนประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่ไม่มีเรือดำน้ำมานานนับหลายสิบปี ความพยายามที่จะนำเรือดำน้ำกลับมาสู่กองทัพจึงเกิดขึ้นเรื่อยมา แต่ก็มักติดขัดด้วยปัจจัยทางงบประมาณ เศรษฐกิจและแรงต้านจากสังคม การกลับมาของโครงการเรือดำน้ำจีนในครั้งนี้จึงกลายเป็นประเด็นร้อน เพราะโลกปัจจุบันเต็มไปด้วยการแข่งขันด้านอำนาจทางทะเล โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ ความมั่นคงทางทะเลกลายเป็นหัวใจสำคัญของหลายประเทศ ไทยเองแม้จะไม่ได้มีข้อพิพาทโดยตรง แต่ภูมิศาสตร์ของประเทศทำให้เรามีชายฝั่งทะเลยาว มีเส้นทางเดินเรือที่สำคัญเชื่อมทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน การค้าระหว่างประเทศกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยต้องพึ่งพาการขนส่งทางเรือ ดังนั้นการมีเรือดำน้ำจึงถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือ และสร้างภาพลักษณ์ขององค์การป้องปรามภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หลายคนอาจตั้งคำถามว่าเหตุใดไทยจึงเลือกซื้อและสร้างเรือดำน้ำจากจีนแทนที่จะเป็นประเทศอื่น เหตุผลหลักๆมาจากเรื่องของงบประมาณและการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนในหลายมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจการลงทุนการค้าและความมั่นคงการเลือกจีนจึงเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ขณะเดียวกันราคาที่จีนเสนอถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศผู้ผลิตตะวันตก ทำให้โครงการนี้ดูจะเป็นไปได้ในเชิงงบประมาณ แต่แน่นอนว่ามีเสียงวิจารณ์ตามมาว่า ราคาที่ถูกอาจแลกมากับคุณภาพที่ด้อยกว่า รวมถึงความเสี่ยงด้านการพึ่งพาเทคโนโลยีและอะไหล่จากจีนในระยะยาว สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้กลายเป็นกระแสถกเถียงมากขึ้นก็คือปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ที่ใช้ในการสร้างเรือดำน้ำ เดิมทีในสัญญาที่ทำไว้จีนจะต้องติดตั้งเครื่องยนต์ที่ผลิตจากเยอรมนี แต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านการส่งออกและกฎระเบียบระหว่างประเทศ ทำให้เยอรมนีไม่อนุญาตให้ส่งออกเครื่องยนต์ชนิดดังกล่าวไปยังจีนเพื่อใช้ติดตั้งในเรือดำน้ำที่จะขายให้ไทย ปัญหานี้ทำให้โครงการล่าช้าและกลายเป็นจุดที่หลายฝ่ายใช้วิพากษ์วิจารณ์ว่าไทยอาจเสียประโยชน์จากการเจรจาเพราะไม่ได้เครื่องยนต์ตามที่ระบุไว้ในสัญญา สุดท้ายจีนจึงเสนอทางออกด้วยการใช้เครื่องยนต์ที่ผลิตโดยจีนเองแทน ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นใหม่ที่สังคมไทยตั้งคำถามว่าเครื่องยนต์ดังกล่าวมีมาตรฐานและความน่าเชื่อถือเพียงพอหรือไม่ หากเกิดปัญหาในอนาคตประเทศไทยจะเสียหายมากน้อยเพียงใด ในอีกด้านหนึ่งกองทัพเรือและผู้สนับสนุนโครงการได้ให้เหตุผลว่า การมีเรือดำน้ำแม้เพียงหนึ่งลำก็มีคุณค่ามากในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเรือดำน้ำคืออาวุธที่มองไม่เห็น เคลื่อนที่อย่างลับๆใต้ท้องทะเลการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งมีเรือดำน้ำประจำการ ย่อมทำให้คู่แข่งหรือประเทศรอบข้างต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจดำเนินการทางทหารใดๆต่อประเทศนั้น จึงเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์การป้องปรามหรือการสร้างสมดุลแห่งอำนาจ ถึงแม้เรือดำน้ำของไทยอาจไม่ได้มีจำนวนมาก แต่การมีไว้ก็ทำให้ศักยภาพทางการป้องกันตนเองดูน่าเชื่อถือมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้กองทัพเรือไทยได้เรียนรู้และพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติการใต้น้ำ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาในอนาคตหากประเทศไทยต้องการจัดหาเรือดำน้ำเพิ่มเติม อย่างไรก็ตามฝ่ายคัดค้านกลับชี้ให้เห็นถึงภาระทางการเงินของประเทศ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ งบประมาณหลายหมื่นล้านบาทที่ต้องใช้กับการจัดซื้อและสร้างเรือดำน้ำถูกมองว่าอาจจะนำไปใช้พัฒนาส่วนอื่นที่เร่งด่วนกว่า เช่นการศึกษาการสาธารณสุขหรือการแก้ไขปัญหาปากท้องประชาชน หลายเสียงตั้งข้อสังเกตว่าความมั่นคงทางสังคมและเศรษฐกิจก็เป็นความมั่นคงที่สำคัญไม่แพ้การทหาร หากประชาชนยังมีปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำสูง การทุ่มงบจำนวนมหาศาลไปกับอาวุธที่อาจไม่ได้ใช้งานจริงย่อมเป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับ อีกประเด็นที่ถูกวิพากษ์คือความโปร่งใสในการดำเนินโครงการ สัญญาซื้อขายเรือดำน้ำจีนถูกตั้งคำถามตั้งแต่แรกว่ามีการเปิดเผยข้อมูลให้สาธารณชนเพียงพอหรือไม่ ข้อสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการชดเชย กำหนดเวลาการส่งมอบรวมถึงการรับประกันคุณภาพได้รับการอธิบายอย่างละเอียดหรือไม่ เนื่องจากนี่คือการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีของประชาชน ทุกขั้นตอนควรถูกตรวจสอบได้แต่ความรู้สึกของหลายคนคือโครงการนี้ดำเนินไปอย่างปิดลับและไม่เปิดโอกาสให้มีการถกเถียงอย่างจริงจังในสภาหรือสาธารณะ เมื่อพิจารณาในแง่มุมภูมิรัฐศาสตร์ ไทยอยู่ในจุดกึ่งกลางของอาเซียนและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลายประเทศ รวมถึงมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและจีน การเลือกที่จะจัดซื้อเรือดำน้ำจากจีนอาจสะท้อนถึงทิศทางนโยบายต่างประเทศที่โน้มเอียงไปทางจีนมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้เช่นกัน ดังนั้นบางฝ่ายจึงกังวลว่าโครงการนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องการซื้ออาวุธ แต่เกี่ยวข้องกับการวางตำแหน่งของไทยในเวทีระหว่างประเทศด้วย หากมองในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวการมีเรือดำน้ำหนึ่งลำอาจยังไม่เพียงพอสำหรับการสร้างขีดความสามารถทางทหารที่สมบูรณ์แบบ กองทัพเรือไทยเคยมีแผนที่จะจัดหาเรือดำน้ำถึงสามลำเพื่อหมุนเวียนประจำการ แต่ด้วยปัญหางบประมาณและแรงต้านจากสังคม ทำให้เหลือเพียงการเดินหน้าโครงการแรก หากในอนาคตไทยต้องการสร้างกองเรือดำน้ำที่แท้จริง ย่อมต้องใช้งบประมาณเพิ่มเติมอีกมหาศาล นี่จึงเป็นโจทย์ที่ยากกว่าจะคุ้มค่าหรือไม่ และประชาชนจะยอมรับได้มากน้อยเพียงใด อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือทัศนคติของประชาชนต่อการทหารในปัจจุบัน หลายคนมองว่ากองทัพไทยมีขนาดใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับภัยคุกคามที่แท้จริงในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็มีภาพลักษณ์ด้านการเมืองที่ทำให้ความน่าเชื่อถือลดลง เมื่อกองทัพเสนอแผนการจัดซื้ออาวุธใดๆ จึงมักถูกตั้งคำถามด้วยความระแวงว่ามีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงหรือไม่ โครงการเรือดำน้ำจีนก็ไม่ต่างกัน ความไม่ไว้วางใจที่สะสมมานานทำให้การสื่อสารจากกองทัพไม่สามารถโน้มน้าวสังคมได้ง่าย แม้จะมีเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์รองรับก็ตาม ในมุมมองของผู้ที่สนับสนุนหากมองข้ามปัญหาเครื่องยนต์และความล่าช้า การได้ครอบครองเรือดำน้ำจีนก็ถือเป็นก้าวสำคัญ เพราะจะทำให้ไทยกลับมามีขีดความสามารถใต้น้ำหลังจากห่างหายไปนานหลายทศวรรษ กองทัพเรือจะได้พัฒนากำลังพลให้มีทักษะใหม่ๆ และหากสามารถประสานความร่วมมือด้านเทคนิคกับจีนได้จริง อาจนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือการซ่อมบำรุงในประเทศ ซึ่งจะมีประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมกลาโหมไทยในระยะยาว ในที่สุดแล้ว ประเด็นเรือดำน้ำจีนของไทยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีหลายมิติ ไม่อาจตัดสินได้ด้วยคำตอบสั้นๆว่าถูกหรือผิดดีหรือเลวเพราะมันเกี่ยวข้องทั้งความมั่นคง การเมืองระหว่างประเทศเศรษฐกิจภายในประเทศและความเชื่อมั่นของประชาชนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของสังคม หากกองทัพและรัฐบาลสามารถอธิบายรายละเอียดของโครงการอย่างตรงไปตรงมา เปิดเผยข้อมูลครบถ้วนและรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างจริงจัง ก็อาจช่วยให้โครงการนี้ได้รับการยอมรับมากขึ้น แต่หากยังดำเนินการแบบไม่เปิดเผยและไม่ชี้แจงให้เข้าใจได้ ก็มีแนวโน้มว่าจะถูกต่อต้านต่อไปเรื่อยๆ การเดินหน้าสร้างเรือดำน้ำจีนของกองทัพไทยจึงไม่ใช่แค่เรื่องการเพิ่มอาวุธให้กองทัพ แต่ยังเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ไทยกับจีน เป็นตัวชี้วัดความโปร่งใสขององค์การใช้งบประมาณแผ่นดิน และสะท้อนถึงวิธีคิดของสังคมไทยต่อบทบาทของกองทัพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สุดท้ายแล้วสังคมไทยต้องหาคำตอบร่วมกันว่า เราต้องการให้ประเทศเดินไปในทิศทางใด ความมั่นคงที่แท้จริงสำหรับไทยคือการมีอาวุธทันสมัย หรือการสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนและเศรษฐกิจ หากหาคำตอบได้ก็จะทำให้การตัดสินใจเรื่องเรือดำน้ำหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆในอนาคตเป็นไปอย่างมีเหตุผลและได้รับความไว้วางใจจากสังคมมากว่าที่เป็นอยู่